สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของพวกเรานะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามอยากจะฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับซึ่งผมมีที่ดินนะครับมานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินแปลงเล็กที่ดินแปลงใหญ่นะครับทำไร่ทำนาวิวเขาติดน้ำมีให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะฮะอาทิเช่นอย่างในวันนี้นะครับผมได้พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินติดถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นถนนลาดยางทางด้านหลังของผมนี่แหละนะครับแล้วก็มีในส่วนของวิวเขาที่อยู่ทางด้านหลังนะครับที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในชุมชนตั้งอยู่ในหมู่บ้านนะครับน้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตมาถึงยังบริเวณแปลงที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตลอดสองฝั่งทางเนี่ยก็มีในส่วนของบ้านคนที่อยู่อาศัยตลอดนะฮะในวันนี้นะครับเราเดินทางกันมาที่ตำบลพวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่ สิบหก ไร่ สาม งาน สามสิบ ตารางวา เสนอขายขายในราคาท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับที่ดินติดถนนลาดยางวิวเขาในแหล่งชุมชนในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินลักษณะแบบนี้นะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ในตลอดทั้งวันนะครับหรือว่าในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเผื่อบางคนบางท่านอาจจะอาศัยอยู่ในต่างประเทศนะฮะก็ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปชมในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธาร ไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าบริเวณโดยรอบนะครับมีในส่วนของบ้านคนแล้วก็มีในส่วนของอนามัยนะครับที่อยู่ต้องบอกว่าเยื้องๆกับฝั่งตรงกันข้ามนะครับแล้วก็มีในส่วนของรถเนี่ยที่ผ่านไปผ่านมาโดยตลอดนะครับจากที่ผมได้มายืนรีวิวอยู่ในตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นตรงนี้แหละเป็นจุดสังเกตนะครับซึ่งเป็นอนามัยนะครับเขาพระราชนะฮะซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับแล้วก็เป็นแหล่งชุมชน ซึ่งผมมานะครับจากตัวอำเภอสว่างอารมณ์นะครับมาถึงที่ดินของเราเนี่ยก็โดยประมาณ สิบห้า กิโลนะครับก็จะขึ้นตรงกับ เทศบาลพวงสองนางนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณ ห้า กิโลนะฮะ เราจะสังเกตได้ว่านะครับหน้าแปลงที่ดินเนี่ยมีในส่วนของไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางมีในส่วนของน้ำประปานะครับรวมไปถึงไฟฟ้าและสายอินเทอร์เน็ตนะครับที่เราสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้ เรามาดูในส่วนของวิวเขาพระราชนะครับที่อยู่ฝั่งทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับ ถ้าจากแปลงที่ดินนะฮะต้องบอกว่ามองเห็นในส่วนของวิวเขาได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นเขาที่ถือว่าก็เป็นลูกขนาดใหญ่พอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นที่ดินที่ติดถนนลาดยางมาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิวเขาหรือว่าสาธารณูปโภค ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแปลงที่ดินนะฮะหน้าแปลงที่ดินติดถนนลาดยางนะครับเส้น สี่ศูนย์สองสอง นะครับซึ่งจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เมตรนะครับก็จากมุมนะครับตรงที่ มีตรงที่ลูกศรผมปักอยู่ในตอนนี้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งจะตลอดในความยาวจะอยู่ที่ เก้าสิบ เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะแพนให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็น บริเวณทางด้านหน้า ในส่วนของถนนลาดยางนะครับก็จะมาพร้อมในส่วนของลำรางนะครับหรือว่าเหมืองน้ำสาธารณะเพราะบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะกลัวนะครับน้ำที่ไหลมาจากเขาอันนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเขาก็จะมีในส่วนของลำรางที่ไหลผ่านบริเวณทางด้านหน้าที่ดินของเราเนี่ยนะครับเขาก็ได้วางในส่วนของท่อลอดนะครับที่จะเข้าไปยังบริเวณของแปลงที่ดินของเรา มุมทางด้านซ้ายมือของจอท่านผู้ชม นะครับตรงที่ลูกศรผมปักเนี่ยก็จะเป็นทางด้านในส่วนของทางด้านของทิศเหนือซึ่งตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศเหนือนะครับจะอยู่ที่สามร้อยเมตร ในส่วนของแปลงที่ดินก็จะมีในส่วนของต้นไม้ใหญ่นะครับก็จะมีในส่วนของ ต้นประดู่นะครับรวมไปถึงต้นมะขามนะฮะที่อยู่ในบริเวณของแปลงที่ดินนะครับรวมไปถึงต้น ต้นยูคานะครับโอ้ยูคานี่ถือว่ามีขนาดใหญ่นะครับซึ่งทางเจ้าของเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำประตูทางเข้าเอาไว้นะครับค่อนข้างที่จะแน่นหนา <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้น่าจะเป็นไม้หักนะครับที่หักลงมาขวางในส่วนของทางเอาไว้นะครับ <laughs> ระวังนะครับตากล้องเมื่อกี้สะดุดแต่กล้องเรามีการสั่นไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้ เราเดินเข้ามาในแปลงที่ดินลักษณะของดินเนี่ยก็จะออกเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ เนี่ยนะฮะ ที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นทางนะครับทางเนี่ยก็จะถูกตัดไปลักษณะเหมือนกลางแปลงที่ดินนะครับเพื่อที่เราจะได้สัญจรผ่านไปในทางด้านของท้ายได้นะครับเราไปดูทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะฮะ ทางด้านของท้ายแปลงที่ดินจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะฮะ แล้วก็ตามต่อมาทางด้านของทิศใต้นะครับทางด้านขวามือของจอท่านผู้ชมนะฮะ ทางด้านของทิศใต้นะครับก็จะมีความยาวเท่ากับทางด้านของทิศเหนือสามร้อยเมตรเท่ากันนะครับ ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ย สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่หกสิบเมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับบริเวณทางด้านหน้าไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็ห่างจากตัวในส่วนของอำเภอทับทันจะอยู่ที่ยี่สิบกิโล ห่างจากตัวเมืองนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่สามสิบกิโลนะครับสามสิบห้ากิโลนะครับโดยประมาณก็ถือว่าไม่ได้ไกลนะเพราะว่าเราไม่ได้โดนดินเลยนะครับเราก็จะเป็นในส่วนของถนนลาดยางนะครับซึ่ง ก็สามารถที่จะไปมาง่ายนะครับ ผมกำลังมองนะครับว่าท่านผู้ชมที่ทักเข้ามานะครับสอบถามกันถึง ที่ดินนะครับที่อยากจะได้เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับหรือว่าสวนเกษตรหรือว่าจะปลูกป่าปล่อยให้เช่าในราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทกับที่ดินลักษณะแบบนี้นะครับผมมองว่าคุ้มนะครับเหมาะกับการที่เราจะซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับ ที่ดินโซนนี้นะครับสามารถตอกบ่อบาดาลได้นะครับแล้วก็บริเวณทางด้าน ติดกันกับแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็มีสระน้ำนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะกักเก็บน้ำนะครับเพื่อที่จะไว้ในการทำการเกษตรอันนี้เราสามารถทำได้ ในส่วนของตอนนี้นะครับผมก็รีวิวนะครับบรรยายแล้วก็เดินให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับต้องบอกว่าในสภาพของเดือนตอนนี้เดือนนะ กุมภานะครับในเดือนกุมภานี่ก็จะเข้าสู่ในช่วงของเอ่อต้องบอกว่าเป็นฤดูที่ขาดฝนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับปลายปลายปลายหนาวแล้วนะพูดถึงจะเข้าสู่ในช่วงของเอ่อฤดูร้อนแล้วนะครับก็จะทำให้บรรยากาศในแปลงที่ดินเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามภาพนะครับ ตอนนี้ผมพยายาม ถอยห่างนะครับออกมาจากบริเวณถนนลาดยางนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นในส่วนของวิวภูเขานะครับเวลารีวิวเนี่ยผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นจริงๆว่าที่ดินของเราเนี่ยมองเห็นในส่วนของวิวเขาพระลาดได้อย่างชัดเจนนะครับยิ่งถอยห่างออกมาเราก็จะเห็นในส่วนของวิวเขาทั้งหมดแต่ถ้าเราอยู่ใกล้เราก็จะเห็นเขาลูกใหญ่ นะฮะ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ถ้าท่านผู้ชมนั้นสนใจนะครับแล้วก็อยากจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่านัดดูที่ดินเนี่ยอันนี้สามารถนัดดูได้ทุกวันนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเก็บภาพในส่วนของวิวเขาให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกนิดนึง พื้นที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมดูภาพมุมสูงเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามพวกเรามานะครับซึ่งผมนี่ก็ขายไปปิดการขายไปได้หลายแปลงนะครับก็มีคนที่รู้จักกันเนี่ยเขามาพัฒนานะครับทำเป็นปลูกป่านะครับหรือว่าปลูกบ้านทำสวนเกษตรเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับชาวบ้านโซนนี้ได้นะครับเพราะว่าเข้านอกออกในก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะสำหรับสภาพพื้นที่บริเวณโดยรอบเอาละครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับในส่วนของวันนี้กับผมอือกับผมนะฮะคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ